ฆ่ามันให้ตายไปซะ
โจมตีได้เลย
ถอยไปซะเอสโตไทย
ตายไปซะ
ไม่งั้นจะฆ่าแกตรงนี้แหละ
แน่จริงก็มาสิ
ซูเปอร์แมน
โอ้ยอะไร
สุดยอด
ยอมแพ้ซะเถอะ
ไอ้พวกส้วมชั้นต่ำอย่านะเว้ยอ้า
ทำไมมาตีกันเองได้ล่ะหนีก่อนดีกว่า ระวังเพื่อน
หนีก่อนดีกว่า
อย่าขยับนะเว้ย งั้นก็ตาย
นายนาย ช่วยฉันด้วย อ้อย
ฮะ ขอมันย่า
นี่นั่นหรือ หัวกล้องสินะ อ่ะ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  อ้อย อ้า
สวัสดีคาเมล่าแมน
โจมตีซะ ฮะ
นี่ฟังก่อนเขาเป็นเพื่อนเรานะเว้ย จบดีนะ ไปละ
ไปแล้วจ้า
ฉันไม่เชื่อในสายตาเลย ฮะ
เพื่อนดีที่สุด ย่าอ้อยอ้อย
บังอาจมากนะ
ฮะ ทำอะไรน่ะ
ย่า
แกคิดจะฆ่าฉัน
จะไม่ใช่ปืนละ ฉันโชว์พลังให้ดู
อ้า
ย่า เฮ้ย ย่า ได้ปืนมาแล้วเว้ย ฮะ
ฉันยังไม่ตายหรอกเด้อ
ยังไม่ตายอีกเหรอ
อ้า
อ้อย
ถึงเวลาตาย
สุดยอดไปเลยเพื่อน ขอบคุณนะ อย่าไปสู้อย่างนั้นสิมันอันตราย ฮะ
แกตายไปซะ มาเร็วๆสิเพื่อน เดี๋ยวเวลาแก
พลังสกัดกั้น ย่าฉันขอลงด้วยคนย่า
ฉันไม่โดนหรอกอ้อย
นี่พวกแกทำอะไรอยู่ทำไมไม่ฆ่ามันซะ
โอ้ไม่นะ
แค่นี้ก็จบ
ทำไงดีเพื่อน
ซะ
ดี อ้อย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  ตัวอะไรเนี่ยอ้อย
นายเท่มากเลยเพื่อน สุดยอดไปเลย
ご覧いただきありがとうございます。